แล้วเราก็มาแช่เขาไว้อยู่อย่างเงี้ยถ้าเราอยากได้ยาวเราก็ยาวไปเลย นี่ ปึ๊บ แบบนี้นะน่ารักน่ารักแบบนี้เลย นี่เราจะมาแต่งเค้กทุกคน แต่งเค้กโดเรมอนซึ่ง จริงๆแล้วอ่ะการตกแต่งของพวกนี้มันจะมีขายเป็นกระดาษ แบบใน Lazada จะมีขายเป็นพวกกระดาษเนาะเอามาแปะแต่งง่ายๆเลยอย่างเงี้ยมี นะอย่างเงี้ยมีแต่อันนี้ปูเอามา adapt เป็นงานฟอนดอนเห็นไหมคือถ้าเด็กๆจะกินก็คือกินได้เนาะแล้วก็ เอาไปอยู่บนเค้กได้ทุกอย่าง
แล้วสีทองนี้กินได้ใช่ไหม
ไม่ได้อันนั้นไม่ได้ป้าย Happy Birthday กินไม่ได้ทุกอย่างเป็นงานฟอนดอนหมดเลยนะอ้อมขอตัวกดเมฆมาหน่อย
แม่ แล้ว อันนี้กินได้ไหม
กินได้อันนี้กินได้คือทำจากวงกลมสีน้ำตาสีเหลืองเนาะ แล้วก็ตัวแฉกๆที่เห็นก็คือเราทาสีทองลงไปเขาก็จะดูเป็นแบบว่า
ทุกคนสเนป
ถูก
อัปโต
เป็นแบบพระอาทิตย์น่ารักน่ารักมากขึ้นส่วนตัวเมฆที่เห็นคือใช้ตัวนี้กดแล้วถ้ามันใหญ่เกินไปเราก็กดทับอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่ให้มันเล็กลงนะคะเริ่มกันเลยนะ เราเตรียมเค้ก2ก้อนวันนี้ทำเค้กไซส์1ปอนด์นะคะก็คือจะเป็นพิมพ์ครึ่งปอนด์2พิมพ์ แบบที่ทำในวันนี้นะสามารถใช้เค้กอะไรก็ได้หมายความว่าจะเป็น sponge ชิฟฟ่อนหรือ butter ก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราอะที่ร้านเราอยากทำเค้กแบบไหนเส้นผ่าศูนย์กลางเขาจะอยู่ที่บางพิมพ์4บางพิมพ์ 4.5 นะคะอันดับแรกในการสไลด์เค้กนะคะเรา guideline ก่อนทุกคน
ไลน์คือ
guideline แบบนี้เลยโดยการที่เราหมุนแค่เฉพาะแป้นหมุนนะ หมุนเฉพาะแป้นหมุนเฉยๆมือเราเนี่ย พยายามทำให้ตรงๆให้มันอยู่ที่เดิมแล้วเราก็หมุนแป้นหมุนของเราไปแบบนี้ เห็นไหมมือปูหมุน
ไม่ได้ ให้มันหลุดใช่ไหม
ใช่ให้มันหลุดแต่มันจะหลุดง่ายขึ้นเรา guideline เพื่อที่จะรู้ว่าเราจะไปทางไหนแต่ถ้าจะให้มันหลุดง่ายขึ้นเราต้องสไลด์ปึ๊บลงมาแบบนี้ทุกคน สไลด์ลงถ้าใครยังมือใหม่ไม่ควรจะสไลด์ขึ้นเพราะมันจะแบบว่าจะทำให้เค้กเราบูบี้ไปเนาะแล้วเราจะหมุนแบบนี้ค่อยๆหมุนมาแบบนี้เห็นไหมอันนี้สไลด์ไปครึ่งหนึ่งแล้วเหลืออีกครึ่งหนึ่งเราก็สไลด์แบบนี้ ลูบมาแบบนี้
มันเป็นทะเลเลยอ่ะ
ถ้ามันยังไม่หมดเราก็สไลด์แบบนี้ค่อยๆหมุนมา ไม่ว่าเค้กจะไซส์ใหญ่แค่ไหนเราจะสไลด์ได้นะทำนี้ก่อนเลย เค้กใหญ่ก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะเราก็อาจจะจังหวะที่สไลด์มีดลงหลายรอบ หมุนแบบนี้เลย
แม่ให้ผมเปิดประตู
เลื่อนมีดนะทุกคนจากข้างล่างเนี่ยขึ้นไปข้างบนแบบนี้ปรึ๊บเลื่อนมาเลยจ้า
แม่
ถ้ามือใหม่ปูยังไม่แนะนำให้สไลด์เอามีด เจาะขึ้นไปทางข้างบนนะแนะนำให้หมุนมากกว่าหมุนไปตามรอยที่เราไกด์เราก็เลื่อนมีดลงอีกครั้งหนึ่งแบบนี้แบบนี้แค่นี้เองเห็นไหมเราก็จะได้เค้ก
คุณแม่
เราก็จะได้เค้กแล้ว
แม่คะผมชอบทำเค้กเป็นก็
ข้างหน้าเรามีแต่งอะไรไหม ข้อความ เราล่นนะ
ค่ะ
โอเค
มีข้อความมีชื่อน้อง
ถ้าเกิดมีชื่อ Happy Birthday ก็จะล่นข้างหน้านี้เอาไว้นะคะแบบนี้ไปเลยมือใหม่นะใช้ถุงบีบช่วยก็จะง่ายขึ้น จังหวะที่เราบีบถุงบีบลงอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆพยายามทำให้เขาเนียนเท่ากันนะก็วางสเปตูล่าตรงรัศมีของมันเนี่ยแล้วเราก็หมุนเลยมืออยู่ที่เดิมสิ่งที่หมุนก็คือเอามือไปหมุนแป้นหมุน ก่อนปาดครีมปิดรูเนาะเมื่อกี้แบบว่าทำครีมไม่ได้ cover หมด อ่ะเติมแบบนี้ลงไปก่อนแล้วเวลาที่เราจะปาดด้านข้างยิ่งโดยเฉพาะถ้าเป็นเค้กทรงสูงนะ ดูท่านะเราจะแบบไม่ได้ปาดท่านี้นะทุกคนเราไม่ได้ปาดท่าแบบนี้เนาะเพราะอะไรเพราะวงสวิงมันไม่ได้หรือว่าเราไม่ได้ปาดข้างๆแบบนี้เพราะว่ามันก็ออกจังหวะได้น้อยน้อยมากๆเหมือนกันนะ วิธีการที่เราจะทำคือ ยกกลางปีกแบบนี้ยกเสร็จปุ๊บเราจะข้ามเค้กมาปาดฝั่งนี้ การที่เราปาดแบบนี้มันจะปาดได้เยอะกว่า ที่เราจะปาด เอียงแบบนี้เห็นไหมมันจะปาดได้เยอะกว่านะมันจะปาด กว้างกว่าดูนะ เราบีบเรื่อยๆบีบอย่างเงี้ยบีบไปเลย บีบแล้วเห็นไหมว่ามือปูบีบอยู่ที่เดิม แต่ว่าสิ่งที่ปูทำก็คือปูหมุนมือแบบนี้นะบีบอยู่ที่เดิมแล้วเราก็หมุนมือไปเอา เสร็จปุ๊บจังหวะที่เราจะเปลี่ยนสีปูก็จะเอาถุงบีบอีกสีหนึ่ง เป็นสีที่เข้มกว่าแบบนี้นะบีบเข้าไปเลย บีบอยู่ที่เดิมนี่แหละแต่มือเนี่ยหมุนแป้นหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้เลย ให้หนานิดนึง เดี๋ยวเรามาดูตัวแต่งกัน จะเอาไปแช่ตู้เย็นเห็นไหมเพียงเท่านี้เราก็จะได้เค้กแบบ two-tone สองสีแบบนี้สวยๆเลย แล้วก็ เหมือน เห็นไหมมันดูฮารุฮารามากขึ้นแล้วเนาะงานพวกนี้มันเป็นความ create ซึ่งถ้าเรา create ได้เนาะเราก็สามารถชาร์จราคาได้เป็นคอร์สสดเรียนที่ลาดพร้าว101นะคะส่วนถ้าเกิดใครอยู่ไกลมาไม่ได้ไม่สะดวกมานะตอนนี้มันมีตัวเนื้อเค้กสอนแล้วก็ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เลยอ่ะจะอยู่ในคอร์สสูตรลับชูการี ถ้าเกิดตัวนี้จะอยู่ในคอร์สสูตรลับชูการีนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเรื่องเนื้อเค้กมี2คอร์ส คือคอร์สสูตรลับชูการีกับคอร์สเค้กวาไรตี้วาไรตี้เนี่ยจะทำให้เราทำเค้กได้เนื้อเค้กแบบ อย่างเงี้ยทุกคนซึ่งงานเค้กครีมอ่ะทานง่ายสวยแล้วก็ต้นทุนไม่แพงต้นทุนไม่แพงบอกเลยใช้เวลาทำน้อยกว่ามากสอนเค้กวานิลาเค้กช็อกโกแลต เค้กกาแฟ แล้วก็เค้กมัทฉะนะเค้กมัทฉะ4รสชาติแล้วก็มีสอนทำบัตเตอร์ครีมนะในโหมดแรกในโหมดต้องบอกว่าเป็น season เนาะโหมดแรกกูสอนเป็นบัตเตอร์ครีมก่อนคือบัตเตอร์ครีมช็อกโกแลตบัตเตอร์ครีมวานิลาบัตเตอร์ครีมมัทฉะแล้วก็บัตเตอร์ครีมมอคค่าแล้วก็มีสอนการตกแต่งนะมีสอนการตกแต่งต่างๆแบบนี้นะคะ สอนในเรื่องของการตกแต่งแบบง่ายๆก่อนเป็น step แรกเป็น step แรกง่ายๆแต่ไม่ใช่ง่ายถึงขนาดว่ามันขายไม่ได้นะมันยังขายได้อยู่เป็นแบบสไตล์ modern ขึ้นมาอีก step หนึ่งนะคะแล้วก็ทำไม่ยากนะประมาณนี้เลยอารมณ์ที่เหมือนเราทำเมื่อสักครู่นี้เนาะการปาดครีม create การแต่งต่างๆเนาะก็สอนอยู่ในคอร์สนี้ซึ่งการแทรกชั้นเนื้อเค้กต่างๆก็จะมีอยู่ในคอร์สนี้ด้วยนะคะเนาะแล้วก็ เดี๋ยวภายในอาทิตย์นี้ปูจะมีโบนัสเข้าไปสำหรับการทำตัวนี้คืออย่างตัวนี้ใช่ไหมปูเอามาอบในลิง ปูเอามาอบในลิงเพื่อที่ว่าตัวนี้เป็นชาเขียวนะเนื้อมันก็จะนุ่มเบอร์นี้เลยเพื่อที่ว่าเราจะมาทำพวกนี้ได้อย่างที่เอาโปกินหมดเมื่อกี้คือ molten ถูกไหมเป็นลาวาชิฟฟ่อนมันเอามาทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะก็จะมีสอนตัวนี้ เป็นตัวมัทฉะ fudge นะ แล้วก็อันนี้เป็นมอคค่านะคะนะแล้วก็เนื้อเค้กต่างๆวิธีการทำเนื้อเค้กต่างๆพวกนี้นะคะอย่างเงี้ย จะมีอยู่ในนั้นนะคะอันนี้เป็นมอคค่า fudge มอคค่าฝัดที่มันแบบมันเหมือนคาราเมลอะ แต่มันไม่ใช่คาราเมลนะบางคนมองว่าคาราเมลหวานๆเนาะอันนี้มันแค่เหมือนแต่ตัวเนี้ยมันจะนุ่มตัว milk chocolate แล้วก็ได้กลิ่นกาแฟในนั้นนะคะเนาะก็จะเป็นอารมณ์นี้ที่เพิ่มเข้าไปให้เป็นโบนัสนะคะแล้วก็ในคอร์สนี้จะมีแบบอัปเดตโบนัสต่างๆเข้าไปด้วยนะที่นี้ เค้กวาไรตี้ทั้งหมดที่บอกไปเมื่อกี้ราคา 1,990 นะคะราคา 1,990 แต่ถ้าเกิดใครอยากจะ ต่อสมมติอยากจะต่อยอดไปงานปั้นปูจะมี mix กับตัวคอร์สนี้ให้ ที่สอนในการปั้นตัวตุ๊กตาต่างๆพวกนี้แล้วก็สอนตกแต่งด้วยนะเค้กมินิมอลนะคะก็จะสอนการปั้นยังไม่พอนะก็สอนการคุมน้ำตาลฟอนดอน ในรูปแบบต่างๆการปาดครีมเพื่อแต่งในงานน้ำตาลฟอนดอนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากแบบว่าต่อยอดแล้วทำขายได้เลยเพราะว่าไอเนี่ยครบจบ 1ทำเนื้อเค้กได้ 2ทำเนื้อเค้กที่ปาดครีมได้เอาไปแต่งงาน โมเดิร์นงานครีมได้อย่างที่พี่แป๊ดเรียนเมื่อกี้เอาไปแต่งได้แล้วก็ทำเค้กคาเฟ่ได้เป็น base ในการทำเค้กคาเฟ่ได้แล้วถ้าอยากต่อยอดไปอีกทำเค้กปั้นก็ได้ด้วยเหมือนกัน ทักเข้าไปได้เลยนะทุกคน Line @krupu.sugaries มือใหม่ควรเรียนอันไหนก่อนปูแนะนำคอร์สตัว อะไรนะปูแนะนำตัวคอร์ส ตัวนี้แหละตัวคอร์สเค้กวาไรตี้แล้วก็สมัครคู่กันอะมันคุ้มกว่าถ้าเราจะอยากต่อยอดงานปั้นในนั้นก็มีสอนให้เราปั้นได้นะ Line @krupu.sugaries นะเดียววันพิมพ์เข้าไปให้หน่อย แช่ตู้เย็นมาแล้วนะหน้ามันก็จะแบบไม่ได้ติดมือเราติดมันนิดหน่อยได้ไม่เป็นไรแต่ว่าเวลาที่เรา ถ้าเกิดเราไม่แช่เลยเนี่ย มันจะเยิ้มมากเวลาที่มันเยิ้ม วันดิฟมันจะไม่ค่อยสวยเนาะแล้วก็อีกอันนึงคือถ้าเกิดมันแข็งมาก มันก็จะ dip ไม่สวยเหมือนกันเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัว dip เนี่ย วันนี้ปูใช้เป็นช็อกโกแลตเพราะว่าเดี๋ยวปูจะมีงานปั้นน้ำตาลวางข้างบนถ้าเกิดใช้ dip เป็นแบบกานาชมันจะเบาเกินไปรับน้ำหนักไม่ไหวถูกไหมปูก็จะใช้เป็นช็อกโกแลตแบบนี้ไปต่อ ปูตัดหัวเขาออกมานิดนึงนะ อย่างเงี้ยปูให้เขาเยิ้มแบบนี้ต้องไม่ร้อนนะทุกคนต้องไม่ร้อนจนเกินไป แล้วเราก็มาแช่เขาไว้อยู่อย่างเงี้ยถ้าเราอยากได้ยาวเราก็ยาวไปเลย ค่อยๆไปทีละนิดทีละนิด จังหวะ แล้วแต่เราเลยนะ จะเท่าหรือไม่เท่าก็ได้แล้วก็ หยุดได้ ไม่ต้องกั้นหายใจหยุดได้นะเห็นไหมแล้วเราก็ไม่ต้องทำให้มันเท่ากัน อันนี้ก็จะเรียกว่าแบบแนวแอบสแต็กนิดนึง กดแชร์เอาไว้ดูได้เลยนะคะเวลาทำเราจะได้แบบหาเจอง่ายๆเนี่ย แล้วก็เกิดเราอยาก นี่เห็นไหมเสียบตัวเมนไปก่อนอันนี้ตั้งใจนะ ตั้งใจอยากให้เขาเอียงนะคะตั้งใจ เราจะ create ยังไง มันก็คือการทำหัวใจหนึ่งอันด้านในแล้วก็เอาน้ำตาลฟอนดอนพันแล้วเราก็ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนออกมานี่อันนี้เราก็จะได้อารมณ์มัชเมลโล่น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะแล้วเราก็เอามาแต่งเค้กได้นะหมายความว่าเขียนชื่อเอาเขียนเป็นโดเรมอนก็ยังได้เลยเป็นแบบว่าอย่างนี้ก็ยังได้เลย แบบนี้ค่ะ นี่ ถ้าแบบนี้คือจบได้เลยแต่ถ้าอยากต้องการเพิ่มกิมมิคก็ยังแต่งเข้าไปได้อีกความเป็น โดเรมอนเข้าไปได้อีก นี่ ปึ๊บ แบบนี้นะน่ารักน่ารักแบบนี้เลยเอาจริงๆลายแบบนี้ท้องตลาดมีแต่เราจะทำยังไงให้มันแตกต่างให้มันได้ราคามากขึ้นเป็นกระดาษเราเอามาปรับเป็นงานน้ำตาลฟอนดอนท้องตลาดตัวนี้เป็นกระดาษธรรมดาเราก็เอาปรับมาเป็นแบบงานที่มันกินได้แล้วเราสามารถบอกลูกค้าได้ว่ามันทานได้เนาะเราก็ปลอดภัยนะคะปลอดภัยแล้วก็สมมติตลาดเป็นเค้กเตี้ยเรามา adapt เป็นเค้กสูงให้มันเป็นแบบว่ามี dip แบบนี้อันนี้คือความ create ความ create ของงานนะคะทุกคนเป็นความ create ของงานนะวันนี้ใครได้ไอเดียบ้างนี่ขอตัวกันไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ค่ะในไลฟ์ถัดไปนะคะทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ